ดูเรือ
ใจอีกใจก็ดูเรือ
ใจก็ขาจะออก
อีกใจก็ขาจะออกก่อนว่าใครออกก่อนใคร
ก่อน เอาเทียบทุกแล้ว
เทพโกศล โจดีไซน์
เข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้ว
นั้น เมื่อคู่ชิงชนะเลิศชิงถ้วย
กำนัน
เมื่อคู่ชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทาน
พระราชทาน ออก มาเล
ออก
ย
มาเลย
มาดูไอ้คู่นี้เป็นการพายเที่ยวแรกคู่ชิงถ้วยพระราชทานในประเภท30ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชชนนีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีจากกาญจนบุรีเจ้าภาพในนามหนุ่มเมืองกาญอยู่น้ำแดงเจอเทพโกศลโจดีสายจากปราจีนบุรีล่องน้ำเงินพายแหลงจะแสงได้ไหมเมื่อล่องน้ำแดงเอาแล้วเว้ยลอดตะพานคู่ขี้จูจีมาแล้ว
รอตะพานคู่ขี้จูจีดูไม่ออกบอกไว้ถูกได้ที่ร่องน้ำแดงบนไปเลยพี่ตีจี้กอดคอกอดคอได้ที่โกศลเจ้าดีสายไผ่แหลงแสงนำมาไผ่แหลงแสงนำมาเลยจะว่าเทพโกศลไผ่แหลงแสงนำมาร่องน้ำแดงลุมมาการบนไปเลยพี่ตีจี้เจ้าคอกอดคอจะหอมแก้มจะหอมแก้มหอมได้ไม่ได้
ยังไม่มากมายสักเท่าไหร่เมื่อโกศลจากปาแจนปาจีนบุรีบอกว่าพี่กุ๊กยังหนีไม่มากไม่หมายสักเท่าไหร่เมื่อในนามไอ้ดุมเมืองการบอกว่าเริ่มตะเกียกตะกายและแล้วในนามของเทพโกศลครับของพี่กุ๊กปาจีนบุรีก็ ไม่มีอะไรสักแน่นอนเมื่อหนุ่มเมืองการปล่อยให้เทพโกศลหนีเข้า
ใช่
เรือเข้าเส้นชัยครับคณะกรรมการไม่รอช้า